คุณผู้ชมจับตาดูรถกระบะสีแดงและรถเก๋งสีดำกับกระบะสีดำทั้ง3คันนี้ให้ดีๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับจู่ๆรถเก๋งสีดำก็ขับจี้ท้ายก่อนจะเบียดแซงขวาจนทำให้รถกระบะสีแดงต้องหักหลบและไปชนกับรถกระบะสีดำนี่ถือเป็นวิธีการลงมือหากินของแก๊งตบทรัพย์บนท้องถนนครับ และนี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันซึ่งรถกระบะที่ลูกศรสีเขียวชี้อยู่คันนี้เป็นรถของผู้เสียหายส่วนรถเก๋งสีขาวและรถเก๋งสีดำที่ลูกศรสีแดงชี้อยู่นี้เป็นรถของคนร้ายครับ
โอ้ยมันเบียดมันเบียดมันเบียด
โดยคนร้ายจะขับรถเก๋งสีขาวจี้ท้ายรถกระบะของผู้เสียหายก่อนจะเบียดแซงขวา เมื่อผู้เสียหายเปลี่ยนช่องทางคนร้ายอีกคนที่ขับรถเก๋งสีดำก็ใช้จังหวะนี้ลงมือขับเบียดชนรถของผู้เสียหาย จากนั้นก็ชะลอรถจอดข้างทางเพื่อรอเจรจาเรียกค่าเสียหายจากเจ้าของรถกระบะที่ตกเป็นเหยื่อ แต่เคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้มีพลเมืองดีบันทึกภาพไว้ได้
พอจอดตามคลิปก็คือผมจะจอดท้ายกระบะแล้วก็ ให้แฟนนะฮะที่ไปด้วยรถกระจกแล้วก็เรียกน้องที่ขับกระบะมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เรียกพี่ผู้หญิงมา
พี่มีอะไรกันคะ มีอะไรกันไหมคะ
อะไรคะพี่
มีอะไรกันไหมเห็นเขาขับรถไอ้นี่กันเหรอ
เหมือนเขาตบอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันผู้ไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเขามาเบียดรถผู้ไง
เอ้ยพี่
เดี๋ยวถ้าพี่มีอะไรพี่โทรก็ได้รถหนูมีกล้องหน้าเดี๋ยวหนูจะส่งไลน์หรืออะไรให้ก็ได้
โอเค
ขอบคุณนะคะ
โทรเบอร์ผมพี่เก็บไว้นะเดี๋ยวผมล่วงหน้าไปก่อนเมื่อกี้เหมือนเขาตบอ่ะ เหมือนเขาตบพี่ ยังไงเดี๋ยวพี่มีอะไรพี่ติดต่อนะผมไปก่อน
ตอนแรกเราก็สงสัยแล้วว่าจะไม่ใช่อุบัติเหตุ พอเอา เบอร์ให้ผมก็ขอตัวเลยเพราะว่าผมก็ กลัวเหมือนกันถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุหรือเป็นมิจฉาชีพ กลัวเขาจะเห็นรถเราด้วยก็เลยรีบชิ่งออกมาก่อนนะฮะ
วิธีการของคนร้ายแก๊งนี้จะใช้รถยนต์2คันเพื่อสร้างสถานการณ์โดยจะขับรถจี้ท้ายเพื่อให้เหยื่อเปลี่ยนช่องทางซึ่งขณะที่เหยื่อเปลี่ยนช่องทางรถของแก๊งคนร้ายอีกคันหนึ่งก็จะเบียดเข้ามาชนทำเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเหยื่อเป็นฝ่ายผิดซึ่งหลังเกิดเหตุรถเก๋งสีดำของคนร้ายก็ขับตามรถของผู้เสียหายมาเพื่อเรียกเงินค่าเสียหาย
น้องเขาก็โทรหาผม บอกว่าไอ้เก๋งคันนี้มาต่อว่าแล้วก็ จะเรียก ค่าเสียหาย 8,000 ผมก็เลยโอเครับสายเอาสายมาเดี๋ยวผมคุยให้ คำแรกที่เขาถามเลยอ่ะพี่เห็นเหตุการณ์ใช่ไหม ผมก็ตอบเออใช่ครับผมเห็นเหตุการณ์เหมือนกระบะจะไม่ผิดนะ ลักษณะเหมือนคุณวิ่งไปชนเขาเองครับ ถ้าคุณไม่แน่ใจก็เดี๋ยวเรียกตำรวจแล้วกันให้ตำรวจมาตัดสินให้เดี๋ยวผมเอากล้องกลับไปให้แล้วพอดูแล้วเหมือนมันจะไม่ได้ตังค์ฮะมันก็ ปลีกตัวออกมาเลยก็แยกย้ายออกมา
และนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่แก๊งตบทรัพย์ออกอาละวาดบนถนนสายเอเชียมุ่งหน้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรโดยเจ้าของรถคันหนึ่งได้บันทึกภาพพฤติกรรมของแก๊งตบทรัพย์ไว้ได้
เอา เฮ้ยเห็นเลยนี่ เห็นเลย เห็นเลยมันตบซับตบซับ
แต่เหตุการณ์นี้พลเมืองดีได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
จอดอยู่ฮะเดี๋ยวผมตามมาครับ
นี่คือกลวิธีของแก๊งตบทรัพย์ที่เราอยากจะเปิดโปงเพื่อไม่ให้คุณผู้ชมต้องตกเป็นเหยื่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับเขากำลังตกลงกันเดี๋ยวไม่รู้ว่าเขายังไงกันนะครับ
ถ้าเราเป็นคนขับนะสถานการณ์แบบนั้นนะถ้ามีเจอเบียดเจอ อะไรเจอจี้ตูดเจออะไรเงี้ย ชิดขวาไว้แต่ถ้า ตกใจหรืออะไรถ้าเราฉีกซ้ายปุ๊บมันก็จะเข้าทางเขาเงี้ย จริงถ้ารถเรามีประกันเงี้ยฮะ ไม่ต้องไปยอมเลยฮะ แต่ว่าสถานที่ก็ต้องดูด้วยฮะถ้ามันเปลี่ยวมันอะไรก็ ขับเลยไปหน่อยดีกว่ามีไฟมีอะไรหรือว่ามีคนอยู่ริมถนนให้เขารู้เห็นด้วยเงี้ยก็โอเค ถ้าไม่ยังไงก็เรียกตำรวจจะง่ายกว่าส่วนใหญ่มันจะเลือกรถที่ดูแล้วไม่น่าจะมีประกัน หรือว่าดูแล้วคนขับน่าจะ มันจะคุยง่ายกว่าขู่ง่ายกว่าเงี้ยครับก็รู้สึกตกใจเหมือนกันแล้วก็ ระแวง เหมือนกันนะครับว่า จะเกิดกับญาติเราไหมอะไรเราไหมเงี้ยก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ